พอดีได้รับแจ้งนะฮะจากกู้ภัยพนมนะครับ ว่ามีอุบัติเหตุนะครับเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลชนกับรถตู้นะครับโดยสารอ่าเป็นรถตู้นะฮะเบื้องต้นนั้นมีผู้ติดภายในอยู่สองรายนะครับอาการค่อนข้างที่จะสาหัสมากๆเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพนมนะฮะอยู่ระหว่างเร่งการช่วยเหลือนำ อุปกรณ์ตัดถ่างนะครับจำนวนห้าชุด นะฮะ จุดเกิดเหตุนะครับคือจากแยกหนองปลาตะเพียนมุ่งหน้าที่จะไปออกทางด้านเกตเวย์นะครับ ตอนนี้เจ้าที่อยู่ระหว่างการใช้แรมนะฮะอยู่ระหว่างใช้แรมหรือที่เรียกว่าค้ำยันนะครับ อยู่ระหว่างการใช้แรมหรือที่เรียกว่าค้ำยันทำการค้ำยันนะฮะเสาเก๋งของตัวรถที่อัดทับร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงนะฮะเบื้องต้นหนึ่งรายที่ผมทราบนะ อาการค่อนข้างที่จะสาหัสเริ่มจะหมดสติแล้วนะครับใช้แรมค้ำยันขึ้นไปจากนั้นจะใช้นำอุปกรณ์ครีมตัดถ่างทำการตัดถ่างนะฮะ เดี๋ยวนะตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับว่าใครเป็นใครยังไงนะครับคุณผู้ชมนะตอนนี้เราให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพนมนะฮะทำงานให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนเพราะว่าเบื้องต้นนั้นรถยนต์คันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลชนิดใดแต่เป็นสีดำนะครับ น่าจะเป็นมิตซูปาเจโร่หรือเปล่านะครับสภาพความเสียหายยับเยินเลยด้านหน้านะครับ ข้างในยังมีผู้ติดค้างอยู่ในยานพาหนะอีกสองรายนะครับ นะฮะน่าจะนำออกมาได้หนึ่งรายนะครับ นะฮะตอนนี้ช่วยนำร่างออกมาได้หนึ่งรายแล้วนะครับเป็นหญิงนะเป็นหญิง ทีมแพทย์นะตอนนี้ทีมแพทย์รออยู่ทางด้านนู้นแล้วนะครับจากโรงพยาบาล แปลงยาวนะฮะ อันนี้น่าจะเสียชีวิต อันนี้สำหรับเคสนี้น่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับเป็นหญิงนะเป็นหญิง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทีมแพทย์จะดูอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของเจ้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลแปลงยาวนะจะทำการตรวจให้แน่ใจฮะอาจจะมีการช่วย นะฮะเดี๋ยวเบื้องต้นนั้นทำการตรวจเช็คสัญญาณชีพก่อนนะครับ ดำเปล่าดำป่ะ ดำใช่ไหม ไม่เหลือแล้วดำใช่ไหมฮะ ดำเนาะโอเค อ่าทางเจ้าที่ พยาบาลนะฮะยืนยันนะครับว่าเคสแรกที่นำออกมานั้น สีดำนะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติด้วยนะครับ ผมไม่ขออนุญาตให้ให้ผมไม่ไม่ไม่ให้ดูร่างของ ผู้เสียชีวิตนะเพราะว่าให้เกียรติกันนะครับ ตอนนี้รายที่สองก็ยังจะนำออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นเป็นหญิงเป็นชายคนนี้
หญิงหญิง
หญิงทั้งคู่เหรอ
อันนั้นชายตายแล้วเสียชีวิต
อ๋ออ๋อไม่ใช่ชายใช่ไหม
เสียชีวิต
เสียชีวิต
อันนี้น่ารับแจ้งว่าเป็นเป็นท้องท้องด้วยตั้งครรภ์ด้วย
ตั้งครรภ์ด้วยนะเป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับ รายนี้นะ เคสนี้เป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ออกไปคนแรกนั้นเป็นผู้ชายนะฮะ
อ๋อไม่ได้ตั้งครรภ์
อันนี้ยังมีสัญญาณชีพนะครับ แล้วยังมีรถตู้อยู่ด้านนู้นอีกหนึ่งคันนะฮะยังมีรถตู้อยู่ด้านนู้นอีกหนึ่งคัน เหตุเกิดที่ไหนล่ะครับเหตุเกิดแยกหนองปลาตะเพียนนะฮะจากหนองปลาตะเพียนมุ่งหน้าไปทางด้านของเกตเวย์นะครับช่วงบริเวณหน้าบริษัท จอเจริญ นะฮะ อ่าเป็นแทมปูนคอนกรีตนะครับเนี่ยฮะจุดเกิดเหตุ เลยสนามกอล์ฟมานิดน้อยครับเลยสนามกอล์ฟเข้ามาเล็กน้อยเองครับ ที่เกิดเหตุเป็นรถอุบัติเหตุนะรถยนต์นั่งนะส่วนบุคคลทั้งสามคันเลยเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิสีบรอนเงินนะฮะสีบรอนเงิน ผู้ขับขี่มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายอยู่ใน ในอยู่ในรถ ฉะเชิงเทรา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
คันนี้ครับคันนี้เขาแหวกขึ้นมาคันนี้เขาเขาแหกโค้งอ่าแหกเลนขึ้นมา
เขามาจากทางด้านนู้นเหรอ
มาจากทางนู้นครับ
มาจากทางด้านของเกตเวย์นะ
อ่า มาจากแกดเวมาจากแกดเวก็คือ
มา มาจากทางเกตเวย์
เขาแหวกเลนขึ้นมาเลยแหวกเลนขึ้นมาปุ๊บก็มาชนกับรถตู้
ชนกับรถตู้ก่อน
อ่าชนกับรถตู้ก่อน แล้วระหว่างนั้นนะผมมาอยู่ระหว่างรถตู้รถตู้ปัดมาโดนผม
อ่า
ครับแล้วทีนี้เขาก็หมุนมาเลยหมุนมาปุ๊บก็มาโดนน้องมอไซค์แล้วก็มาอัดก๊อปปี้กับปาเจโร่กันเนี่ยครับ
มาอัดกับปาเจรี่อ่าก๊อปปี้กับปาเจโร่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ปาเจโร่นี่มาทางเดียวกับกับกับพี่ไหม
มากับผมมาตามหลังผมมา
ตามหลังมา
ใช่ตามหลัง
ก็คือพี่หลุด
ใช่
พี่หลุดรถตู้หลุดรถตู้ก็คือไม่เชิงหลุดดีก็คือโดนเฉี่ยวเข้าไป
รถตู้รถตู้โดนตรงตรงล้อหลังนั่นแหละ
โดนล้อหลัง
อ่า
ที่เราเห็นหลังข้างขวา
ใช่
นะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็มาบวกอัดก๊อปปี้กันกับปาเจโร่เลย
มากับปาเจโร่เลย
ก็
เสี้ยววินาทีเลยครับผม
แล้วของพี่เองนี่ได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
ผมผมไม่เป็นไรครับผมมากันสามคนแต่รถอ่าตรงประตูบุกไป ผมโดนตรงประตูประตูบุกไป
รถตู้ไปนะ
ครับ ครับ
แล้วมอไซค์เป็นอะไรเยอะไหมครับ
มอไซค์ก็มีถลอกอะครับ มีถลอก
อ๋อเป็นไม่เยอะ
อ่าใช่น้องมอไซค์ก็จะไปนู่นไปเขาเพชรกูฏกัน
ครับ
ก็มาเจอเหตุตรงนี้ซะก่อน
มอไซค์มาคันเดียวมาคนเดียว
มากับแฟนครับ มากับแฟนมากับแฟน
อ๋อมาสองคน อ๋อไม่เป็นไรทั้งคู่
ครับไม่ปลอดภัยรถก็ไม่ได้ลงอะไรแต่รถมันเสียหายครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับโชคดีนะครับ
ครับครับ
นี่นะฮะก็เป็น